แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่มื้อเช้าวันที่3นะครับ นี่ไข่อะไรอ่ะทำไมเหมือนมีพริกไทยด้วย
ไข่ จัมโบ้ชีส
นะ
ไข่เค้ก
ของลุงใช้ไว้เป็นนี่ ข้าวกุนเชียง เมื่อวานนี่ไม่ค่อยอร่อย
อืม
เกาเหลาวันนี้ก็เลยไม่กิน
พอแดดออกแล้วมันเห็นแบบ น่ะดูดิเห็นไหม เนี่ย ลงได้อยู่คลื่นไม่แรงเอาไหม ลงไหมลูก เล่นโต้คลื่นได้แล้วเนี่ย น้ำมันไม่ซัดแรงเหมือนเมื่อเช้าลูกน้ำมันเริ่มลงแล้ว ฮะ อ่ะได้ แต่คนเล่นน้ำมันเดี๋ยวจะแบบ
หมวกด้วยเนี่ย หลังหมวกอะ หมวกด้วยเนี่ย โอเคครับนี่
ไอ
เดี๋ยวก่อนนี่แอบแถมให้ด้วยนะเนี่ยนี่คือ 11:04 กับ 50แล้วนะ
เพราะว่าแล้วป้ากันเนี่ย รอตั้งนานแล้วทำไมลุก ไม่ออกมา
ก็แถมให้ไง เห็นว่าดูลุงเก็บของแทบจะเกลี้ยงหมดแล้วไงแล้วก็ดูแลว หลานกับป้านี่อาบน้ำเร็ว
ป้ากันเนี่ยแบบ
โอเคครับวันนี้ จบแล้ว นอนเลยล่ะลุงก็ต้องเก็บ มียุงเหงี้ยในห้องไหม หรือตัวเก่าเงี้ยแต่ถ้าตัวเก่ามันน่าจะตายไปแล้วเย็นตาย น่าตัวใหม่ โอเคปิดท้ายด้วยการ ว่ายน้ำใช่ไหม อ่ะไปแล้วรีบเข้าห้องน้ำ
ก็ จบไปแล้วนะคะทริปของเราวันนี้วันสุดท้ายเราจะกลับแล้ว อันดับหนึ่งที่ชอบของโรงแรมนี้ก็คือ ข้อแม้ไม่เยอะนะ
ไม่ค่อยมีเงื่อนไขอะไร
ใช่
ช
เงื่อนไขิแบบ
วๆ
ชิลๆแล้วก็
แต่ว่ายน้ำอุ่น
อันนี้ประทับใจโดยตรงของป้านะคะสระว่ายน้ำอุ่นใช่
ปรับอุณหภูมิ
แล้วก็อีกอันนึงอาหารเช้า ก็
กลางๆ
ใช่ไม่ได้ว้าวอะไร ชาติกลางๆก็ดีวิวสวย
ทะเล
ทะเล สวยสวยเลยถือว่าตั้งแต่เล่นทะเลมาเนี่ย ที่นี่ก็คือสวยเลยเล่นได้แบบ3 วัน น้ำใส มีปลาคลื่นกำลังดีไม่รู้ว่ามันเป็นจากช่วงเดือนที่เรามา
อืม อืม
พอดีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือคุยกันแล้วว่าช่วงนี้ดีที่สุดก็คือมันก็คือช่วงปลายตุลานะซึ่งปกติน้องซีเนียร์ก็คือปิดเทอมอยู่แล้วก็เลยคุยกันไว้ว่าถ้ามีโอกาสได้มาก็คือจะมาอีก
อืม โอเคแล้วนี่เก็บกระเป๋าเรียบร้อยแล้วติดติดแต่มีเป้ของน้องซีเนียร์ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ตี
เรียบร้อย
3
เดินทางต่อ
<laughs> จะต้องไปกับพ่อ
เดินทางต่อ
ไปเกาะกูด
เดี๋ยวขึ้นรถไปต่อเครื่องแล้วลงจากเครื่องขับรถกลับบ้านไปอยู่บ้านประมาณ
ใช่ไหม เออ
3-4 ชั่วโมง
เออรีบนอนเพราะเช้าก็ต้องไปเกาะกูดต่อ
เขาก็ต้อง ขับรถ ไปกับพ่ออีกละ ไปเกาะกูด
อืม
นั่งรถไปลงเรือแล้วก็ลงเรือไปต่อรถบนเกาะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไปกิน
เพื่อที่จะไปต่อ
ข้าวเนาะไปกินพิซซ่า
ใช่
ที่บาร์แล้วเดี๋ยว ไป
มีหอนเลยใหญ่ขนาดนี้
รอรถมารับไปสนามบินไป bye bye ไป ตอนนี้เรามานั่งกินข้าว late มากหิวมาก สำหรับคนที่อยากมาดูเครื่องบินนะครับ ตรงที่จอดเครื่องบินอ่ะ มันจะมีร้านอยู่หลังเบอร์เกอร์คิง ใช่ไหม แต่ลุงแต่มันเป็นขายอาหารชุดเนี่ยพวก
มีเครื่องกำลังออก
มาแวะ พักดูเครื่องบินคือถ้าเรามาภูเก็ตเราก็จะมานั่งร้านเนี้ย
มันอยู่ไหนอ่ะเนี่ยเอเชีย
ประจำ
แต่ควรสั่งอาหารเขามากินหน่อยแล้วที่เหลือก็ ถ้าเป็นเด็กเอาเบอร์เกอร์คิงมากินได้
ลำไหน
ป้าหลับทั้งปี ขึ้นเครื่องไปก็หลับเลย
อะไร
แมว
ตรงมันน่าจะ